คุณเคยดูหนังเรื่องไหนแล้วหยุดพูดถึงมันไม่ได้บ้างไหม หรืออยากเล่าให้เพื่อนฟังถึงรสชาติอาหารอันแสนอร่อยที่คุณได้ลิ้มลองจากร้านเปิดใหม่ ในฐานะตัวแทนของ เจอเนส การได้บอกต่อประสบการณ์ที่คุณมีต่อผลิตภัณฑ์ของเรา ควรจะสนุกสนานและเป็นธรรมชาติ เหมือนกับการได้พูดคุยถึงหนังหรือร้านอาหารแสนอร่อยเหล่านั้น โดยเราเรียกสิ่งนี้ว่า social selling คือการแบ่งปันสิ่งที่เราชอบเพื่อขายให้กับผู้อื่น การทำงานของ Social Selling ได้ผลเพราะคนเราล้วนสนใจและอยากรู้ประสบการณ์ของคนอื่น ก่อนจะตัดสินใจซื้อสินค้า โดยอาจเป็นการแชร์เคล็ดลับที่ทำให้คุณดูอ่อนเยาว์ขึ้น สิบ ปี หรือการโพสต์ภาพเปรียบเทียบก่อนหลังลงบนโซเชียลมีเดีย การแบ่งปันสิ่งที่คุณรักสามารถนำมาซึ่งผลตอบแทนงามๆได้ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ที่นี่คุณจะได้รับค่าตอบแทนจากการแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับสินค้าที่ได้รับรางวัลจากบริษัทระดับโลก ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถสร้างรายได้และรับรางวัลอื่นๆ แบบไร้เขต ไร้พรมแดน รวมถึงไม่มีเพดานรายได้ รูปแบบในการสร้างรายได้กับ เจเนส มีเอกลักษณ์เพราะเรามีถึง หก ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรก รายได้จากการจำหน่ายสินค้า ผลิตภัณฑ์เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดสำหรับธุรกิจและผลกำไรของคุณ เมื่อคุณซื้อผลิตภัณฑ์ในราคาส่งและขายในราคาปลีก คุณจะได้รับส่วนต่างทันที นี่เป็นวิธีที่ได้เงินเร็วที่สุดเมื่อคุณลงทะเบียนกับเรา โดยคุณจะมีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าอยู่ที่ สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ คอนเซปต์ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ช่องทางที่สอง โบนัสจากการจำหน่ายแพ็กเกจชุดสมัครในครั้งแรก ช่องทางนี้คุณจะได้รับโบนัสครั้งแรกจากการจำหน่ายชุดสมัครให้กับคู่ค้าที่เป็นผู้ซื้อสินค้าปลีก หรือผู้จัดจำหน่ายตามที่คุณได้ทำการขึ้นทะเบียนพวกเขาเอาไว้กับ เจอเนส โดยจำนวนโบนัสที่คุณจะได้รับขึ้นอยู่กับขนาดการสั่งซื้อสินค้าครั้งแรกของพวกเขา ยอดโบนัสจากการจำหน่ายแพ็กเกจชุดสมัครในครั้งแรกจะมีมูลค่าตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐค่ะ ช่องทางที่สาม รายได้จากการสร้างทีม เป็นการสร้างโอกาสในการได้รับกำไรหรือรายได้มากยิ่งขึ้น โดยการทำทีมขายจะแบ่งออกเป็นสองทีม ข้างขวาและข้างซ้าย ยิ่งลูกทีมแต่ละฝั่งสามารถทำยอดขายได้มากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้คุณได้รับค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเท่านั้น เมื่อทีมฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำครบรอบ หรือสะสมยอดได้ หกร้อย จี วี และทีมอีกฝั่งทำยอดขายสะสมได้ทั้งหมด สามร้อย จี วี ยอดขายสะสมรวมจะอยู่ที่ เก้าร้อย จี วี ทำให้คุณได้รับค่าคอม สามสิบห้า เหรียญสหรัฐ ซึ่งจะเรียกว่า Cycle Bonus ข้อดีของ Cycle Bonus คือคุณจะได้รับเงินโบนัสรายสัปดาห์ และมันเกิดขึ้นได้ซ้ำๆ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมของคุณทำยอดได้ครบรอบ คุณจะได้รับเงินโบนัสดังกล่าว โดยสามารถได้สูงสุดที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไซเคิลต่อสัปดาห์ ช่องทางที่สี่ รายได้จากการช่วยเหลือทีมงานให้มีรายได้ ซึ่งจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากค่าคอมมิชชั่นของทีมที่ได้รับการสปอนเซอร์ของ เจ็ด ระดับแรก ทั้งคนที่คุณสปอนเซอร์ในฐานะตัวแทนของ เจอเนส และคนที่พวกเขาสปอนเซอร์ ในระดับแรกจะประกอบไปด้วยตัวแทนที่ลงทะเบียนตรงกับคุณ โดยคุณจะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าคอมที่ทีมได้รับ นอกจากนี้คุณยังจะได้รับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าคอมของทีมระดับที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับที่สาม และ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับที่สี่ถึงเจ็ด ทั้งหมดนี้จ่ายให้คุณทุกสัปดาห์ เมื่อคุณได้รับตำแหน่ง Jade Executive หรือสูงกว่านั้น และขายให้กับลูกค้า ห้า ราย หรือตัวแทนที่ลงทะเบียนกับคุณ ด้วยสถานะ Smart Delivery ภายใน หนึ่ง เดือน รายได้จากการช่วยเหลือทีมงานให้มีรายได้ในระดับแรกของคุณจะเพิ่มจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าคุณขายให้กับลูกค้าหรือตัวแทน สิบ ราย ด้วยสถานะ Smart Delivery ภายใน หนึ่ง เดือน รายได้จากการช่วยเหลือทีมงานให้มีรายได้ของคุณจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ช่องทางที่ หก ทำคุณสมบัติเพื่อรับ Diamond Bonus Pool ซึ่งเป็นค่าคอมมิชชั่นจากทั่วโลก สามเปอร์เซ็นต์ โดยมาจากการขายสินค้าในแต่ละไตรมาส หุ้นดังกล่าวจะมอบให้กับ Diamond Director หรือผู้ที่มีคุณสมบัติตามที่กำหนด ผู้ที่อยู่ในระดับ Diamond Director หรือสูงกว่านั้นจะได้รับหลายหุ้น และนั่นคือ หก วิธีการสร้างรายได้จาก เจอเนส ที่จะพลิกชีวิตของคุณ และพลิกชีวิตของคนรอบๆตัวคุณด้วย โอกาสต่างๆพร้อมแล้วที่นี่ เหลือเพียงคุณตัดสินใจลงมือทำ ตัวแทนของ เจอเนส นับแสนคนทั่วโลกกำลังสร้างรายได้มหาศาลจากโมเดลธุรกิจนี้ และคุณก็สามารถทำได้เช่นกัน